พี่มนต์ค่ะคุณผู้ชมคะเช็คเงินของท่านหรือยังคะโครงการคนละครึ่ง
ดิฉันเช็คแล้วคุณศิรินาถบอกเลยว่าเช็คแล้วเข้าเรียบร้อยแล้วด้วย
1,500บาทใช่ไหม ข้าวเราเริ่มใช้หรือยังคะคุณ ยังไม่ได้เริ่มใช้อ๋อใช้แล้วเหรอ
เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะต้องรีบไปใช้
ใช่นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็อดรนทนไม่ไหวนะคะลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศนะคะของโครงการคนละครึ่งว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาจะคึกคักกันขนาดไหนค่ะสำหรับบรรยากาศโครงการคนละครึ่งเฟส
<laughs> ใช้ได้แล้ว
3 วันแรกวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปกันที่ตลาดร่วมใจนะคะที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะบรรดาพ่อค้าแม่ขายขึ้นป้ายกันเต็มเลยว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทุกร้านเลยเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะคะขณะที่บรรยากาศการจ่ายของกลุ่มผู้บริการโครงการคนละครึ่งยังไม่คึกคักมากนักเนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะแต่ดิฉันคิดว่าจะคึกคักช่วงเย็นแน่นอนเพราะเป็นวันศุกร์แห่งชาติ
แน่นอนดิฉันเชื่อมั่นคุณได้
ใช่แล้วนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่นอนจากการสอบถามนะคะแม่ค้าภายในตลาดร่วมใจค่ะแม่ค้าเขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าการซื้อของผู้มีสิทธิ์นะคะไม่ค่อยคึกคักเนื่องจากเป็นช่วงการทำงานนะคะอาจจะคึกคักในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะพ่อค้าแม่ขายเขาก็ฝากเชิญชวนมานะคะคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์คนละครึ่งไปใช้บริการพ่อค้าแม่ขายทุกจังหวัดด้วยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราค่ะ
ที่เนี่ยจะดีแล้ววันศุกร์นี่เขาไม่ค่อยมาจ่ายเลย ขายได้ไม่กี่เจ้าเอง แต่ส่วนมากเสาร์อาทิตย์เนาะเขามาจ่ายคนละครึ่งเนี่ยบางทีเขาเอามากัน3 เครื่องเลยยิงปุ๊บปุ๊บเลย400-500ไงครอบครัวหนึ่ง
กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีเลยทีเดียวนะคะทางด้านของผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดร่วมใจเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะตั้งแต่เฟสแรกเลยทีเดียวซึ่งโครงการนี้ช่วยบรรเทาภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีส่วนใหญ่ก็นำไปซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหารภายในครอบครัวเป็นหลักค่ะแล้วก็ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ
ซื้ออาหารก็ โอเคดีเพราะว่า มันลดต้นทุนของเราเนาะเวลาเราซื้อกับข้าวหรืออะไรอ่ะจาก300เราจ่าย150ต่อวันอ่ะมันโอเคกับครอบครัว ที่อาหารมากกว่าไม่ค่อยเน้นพวก เครื่องประดับอะไรพวกเนี้ยจะไปเน้นอาหารแล้วก็ตอนนี้อาหารทะเลก็คนละครึ่ง แล้วก็หมูพวกสไลด์อะไรก็คนละครึ่งแล้ว เออชอบ วัตถุดิบ ไปแล้วก็ไปประกอบอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่า
โครงการนี้นะคะเฟส 3เนี่ยนะคะก็จะเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ใช้ได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะคุณผู้ชม ขณะเดียวกันการตรวจสอบข้อมูลสิทธิ์คงเหลือนะคะเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันนี้ก็จากข้อมูลจากเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com เนี่ยนะคะพบว่ายังเหลือสิทธิคนละครึ่งเฟส 3 คงเหลือถึง 800,000 สิทธิ์ด้วยกันนะคะจากทั้งหมด 28 ล้านสิทธิ์ค่ะใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะคะส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นั้นก็ต้องใช้สิทธิ์ซื้ออาหารเครื่องดื่มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery เนี่ยสามารถเข้าร่วมได้นะคะซื้อได้ Food Delivery ที่เขารับส่งกันต่างๆเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
สำหรับบริษัท Food Delivery ที่เข้าร่วมโครงการนะคะมีอยู่ 2 บริษัทนั่นก็คือ Grab แล้วก็ Line Man นะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มใช้ได้วันที่ 4 ตุลาคมนะคะเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนที่ 1 เป็นผู้หญิงทำงานอาจจะไม่ทำกับข้าวเองที่บ้าน
ใช่คุณ
สั่ง Grab สั่ง Line Man ทานเลยดีกว่านะคะก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ